做过收复的人也跑去台湾了，
อ๋อ
皇帝倒闭了，皇帝给清朝灭了。
อันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกที่หนึ่งแล้วที่เที่ยวอะไรแล้วไม่รู้ก็ด้านหลังก็ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เข้ามาดูเขาก็จะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเกาะนี้หนานอ้าวนะคะ ก็คือสามารถข้ามไปที่ไต้หวันได้ จะมีตอนที่อังกฤษหรือว่าต่างชาติเนี่ยมาจะยึดที่ไต้หวันแล้วก็ของที่เกาะเนี้ยคนจีนก็ข้ามไปช่วยนะคะ ข้ามไปช่วยไต้หวันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
哇，那这个。
อันนี้เขาก็เป็นภาพที่เล่าประวัติศาสตร์นะคะ ว่าที่เกาะนี้ใช้ปืนใหญ่ยิงเรืออังกฤษที่กำลังจะเดินทางไปยึดที่ไต้หวันนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่ทำการที่แบบว่าสั่งบัญชาการการรบต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ ก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้รบในสมัยก่อน คล้ายๆเครื่องมือของไซอิ๋วเลย อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับที่นี่มานานมากหลายร้อยปีมากๆเลย ก็จะมีอยู่2ต้นนะคะ มีฝั่งนี้ด้วย สวยมากเลย